นี่มันยิ่งกว่าในสตูดิโอเราประมาณ หก เท่า พันกว่าบาทต่อปี ดูทั้งปีทั้งชาติก็ไม่หมด
มีที่นี่ที่เดียว
สมกับชื่อ Infinity จริงๆ
อ่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บพบกันอีกแล้วนะครับกับผมกาคา
หนึ่งครับผม
กับเราช่องเคราแพะ
เคราแพ้
ก็วันนี้เป็นคลิปแรกกับช่วงใหม่ของเราช่วงแพะรีวิวครับ
อืม
แต่ก่อนจะไปดูว่าเรารีวิวอะไรในวันนี้
อืม อย่าลืมนะครับผมกดไลค์กด subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะแล้วก็อย่าลืมติดตามเพจเคราแพะของเราด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่ตกข่าวนะ
พี่หนึ่งจะชวนผมรีวิวสิ่งนี้จริงๆเหรอ และสิ่งนั้นก็คือ
อืม นี่เลยซิมการ์ด
ซิมการ์ดเนี่ยนะครับ
อืม
ใครบ้างไม่เคยเจอ ใครบ้างไม่เคยเห็น ใครบ้างไม่เคยใช้
อืม
มีมือถือทุกเครื่องมันก็ต้องใส่ซิมการ์ดทั้งนั้นแหละ
อืม อืม
แล้วมันจะ น่าสนใจอะไรยังไง
โอ้โหผมบอกเลยเดี๋ยววันนี้น้องกั๊กต้องลองอย่างนี้เลยว้าวว้าวว้าว
ไม่เหมือนกันยังไง
อ่ะน้องกั๊กลองบอกของน้องกั๊กหน่อยว่าน้องกั๊กเนี่ยใช้ซิมการ์ดทุกวันนี้ใช้ยังไงโปรโมชั่นเป็นยังไงอ่ะ
จ่ายแค่เดือนละเก้าร้อย
อืม
รายเดือน
อืม
เท่านั้นยังไม่พอ
อืม
โทรทุกเครือข่ายเนี่ยให้เดือนละแปดร้อยนาทีอ่ะ
อืม
แปดร้อยนาทีนะ
อืม
อินเทอร์เน็ต
อืม
ความเร็วนี่แบบ สูงสุด
อืม
จะ สี่จี ห้าจี หกจี ได้เดือนละสามสิบกิก
อืม
มัน โอ้โห นี่คือกั๊กนี่หาเนี่ยโทรเนี่ยผมอยากจ่ายที่ถูกที่สุด
อืม
ดีที่สุดเขาก็ให้มา
อืม อืม
ปีนึงกี่บาท
อืม
พันต่อพันเท่าโอ้ยไม่กี่บาทสบายเออหมื่นนึงสบาย
ประมาณหมื่นนึงอะหมื่นนึงอะ หมื่นนึงก็กลมๆอืมอืม
อืม อ่ะแล้วพี่จะเอาอะไรมาสู้
พี่บอกเลยน้องกั๊กอาจจะโดนคำหวานหลอกลวงเพราะว่าพี่เนี่ยตอนแรกอะพี่ก็ใช้โปรโมชั่นเหมือนน้องกั๊กเลย
อ่า
อารมณ์แบบทรงๆเดียวกันพี่ก็เลยแบบว่าอ่ะไปลอง search ในอินเทอร์เน็ตกุ๊กกิ๊ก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 พี่ก็ไปเจอคำคำหนึ่งขึ้นมา
ครับ อ๋อ
ซิมเทพ
อ๋อโอเค
ไอซิมเทพเนี่ยมันเจ๋งมาก
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็จะเป็นซิมแบบสามเดือนหกเดือนหนึ่งปี
เออ
อย่างเช่นพี่ยกตัวอย่างสองซิมนี้
นี่คือทีมอะไรครับ
อ่านี่เป็นซิมของค่าย ดี แทค
อ
ตัวหนึ่งเนี่ยชื่อืว่า Infinity อีกตัวหนึ่งเนี่ยชื่อว่า
ม
Turbo
อ
อ่ะมันเจ๋งมากตรงไหนรู้ไหมสองซิมนี้ราคาพันกว่าบาทพันต้นๆ
ื ม ก็พันกว่าบาทต่อเดือนไงของผมแปดร้อย
พันกว่าบาทต่อปี
พันกว่าบาทต่อปี
ใจเย็นๆเท่ากับเดือนหนึ่งร้อยกว่าบาทใช่ไหมยังยังยัง ยังไม่รวม มันใช้โทรได้ไม่อั้นทุกเครือข่ายยังมีเรื่องอินเทอร์เน็ตอีก
อืม
อินเทอร์เน็ตเนี่ยสองซิมเนี้ยตัวหนึ่งชื่อ Infinity
อืม
เน็ตไม่อั้นเน็ตไม่อั้นเลยจะเล่นยังไงก็ได้เน็ตไม่อั้นความเร็วสี่เมก
สี่เมกของกั๊กก็เร็วแบบสามสิบกิกก็จริงเดือนนึงแต่เต็มท่ออะไรเนี่ยสี่เมก
อืม อืม นี่อย่างนั้นนี่เลยซิม ดี แทค Turbo
เทอร์โบแปลเทอร์โบแปลว่าเร็ว
เร็ว
เร็วเต็มท่อนี่เต็มท่อ
หกสิบกิกต่อเดือน
โอ้
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาท
ต่อเดือนโอ้โหอย่างกั๊กแปดร้อย
ใจเย็นใจเย็น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบบาทต่อปี
จะบ้าเหรอไหน
อ่า
ซิมหกสิบกิก
อ่า
โทรฟรีทุกเครือข่ายสิบสองเดือน
นี่ ใช่
กี่บาทนะ
หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ บาท
อันนั้นล่ะ
ตัวนี้ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้อันนี้เร็วเต็มเต็มสปีดอยู่แล้ว
อืม
แต่ส่วนตัวเนี้ยจะเป็น สี่ เมกนะโทรฟรีทุกเครือข่าย
ไม่อั้น
คุณจะเปิด YouTube
ถูกต้องอันนี้เลยประเด็นเลย
ทั้งวันคือถ้าเกิดคุณแบบว่าเฮ้ยฉันไม่อยากกดดาวน์โหลดแล้ว Watch Later หรือว่าฉันไม่อยากกดดาวน์โหลด
อ่า
Spotify
อ่าอ่า
แล้วแบบไฟล์แม่งเต็ม
อ่าอ่าอ่า
ก็คือเราก็จะใช้สตรีมมิ่งไปเลย
ถูก
สี่ เมก
ถูก
ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย จริงๆก็คิดว่าที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ยนะมันมันเร็วเต็มจริงๆแต่จริงๆแล้วเนี่ยความเร็วสูงสุดที่เหมาะจะดู
อืม
YouTube นั้น คุณควรมีเน็ตสี่เมก
ซีเมคจริงๆ
เออสี่เมกจริงๆใช่
ใช่ไหมอืม
พี่เชื่อป่ะ
อืม
ดู YouTube พันแปดสิบ หนึ่งชั่วโมง เน็ตหายไปสามกิก
อ่ะ <chuckles>
เนี่ย นี่คือทางออกเลยนะเนี่ย
อืม ใช่
ปัญหาอะไรพี่ปัญหา
อืม
เบอร์เนี่ย เบอร์กั๊กที่ใช้อยู่ทุกวันเนี่ย
อืม อืม
คือเขารู้กันหมด
อ
ใครืจะเพื่อนเก่า
ม
ญาติพี่น้อง
พี่มี solution ให้
โลชั่น
อ่า น้องกั๊กบอกว่าน้องกั๊กมีเพื่อนเยอะ น้องกั๊กอยากใช้เบอร์เดิมใช่ปะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้มือถือ
อืม อ่าอ่า
Android ใส่ได้สองซิม อ่า น้องกั๊กก็ย้ายเบอร์หลัก
จริงๆด้วย
ไปเป็นเบอร์เติมเงิน แล้วไปใช้โปรโมชั่นที่แบบเติมเงิน ยี่สิบ บาทอยู่ได้ทั้งปี อ่ะ แล้วน้องกั๊กก็เอาซิมนี้มาใส่
แล้วเนี่ยมันรับสายอย่างเดียว
อ่า อันนั้นก็เอาไปรับสายเพื่อนๆอยากโทรมากิ้งมา
เออ
อ่า เบอร์เดิมใช้ได้ อ่าแต่เบอร์นี้น้องกั๊กโทรออกไม่อั้น
อืม
เน็ตไม่อั้น
อืม อืม
อ่า หรืออาจจะเป็นเน็ตแบบแรงๆ หกสิบกิกต่อเดือน โอ้โห มันจะคุ้มอะไรขนาดนี้ ถูกไหมเออ
จะจะใช้ Apple
ถ้ากั๊กใช้ Apple เดี๋ยวนี้ Apple ถ้าเป็นมือถือรุ่นใหม่ๆ ใช้ได้สองซิมเหมือนกัน แต่มันจะเป็น eSIM หลังจากที่เราลงทะเบียนปั๊บ เราก็ไปติดต่อ ดี แท็ก ให้ ดีแท็กเขาเปลี่ยนเป็นระบบ
อืม
eSIM ให้เรา เราก็ใช้งานได้ปกติ
อืม
อ้อ
อื
อ๋อ
มมันจริงๆทางออกมันก็ง่ายนะถ้าบอกว่าเอ้ยฉันไม่อยากเปลี่ยนเบอร์ฉันไม่อยากเปลี่ยนเบอร์จริงๆเบอร์มันใช้ได้สองซิม
ง่ายมากง่ายมาก อ่า อืม อืม ถูกต้องน้องกั๊ก
อันนี้พี่ให้กันเลยไหมเนี่ย
โอ้ แน่นอน พี่จัดมาเพื่อน้องกั๊กเลย
โอเคแต่งั้นเดี๋ยวกักลองไอ้รีวิวให้ดูเลยแล้วกัน
อ่า อ่า อ่าอ่า
นี่เดี๋ยวใส่มือถือเลยเพราะว่าเดี๋ยวคนดูจะไม่เชื่อ
อืม
กักก็ไม่เชื่อตัวจริงก็ไม่เชื่อนะจริงๆก็จะดูก่อนว่าพอใส่เข้าไปในมือถือแล้วเนี่ยลงทะเบียนอะไรเรียบร้อยก็จะสามารถใช้งานได้แบบจริงๆอย่างที่ที่มึงไว้หรือเปล่า
อืม พี่คือตอนที่พี่สั่งซื้อไปเขาให้ใบนี้มาด้วย
อือฮึ
เขาให้ใบนี้มาด้วย วิธีการลงทะเบียน ลงได้ด้วยตัวเองเลย
อ
ง่ายมาก
ืม
แล้วตอนแรกอ่ะ อย่างที่น้องกั๊กพูด พี่ก็ไม่เชื่อว่าแพ็กเกจบ้าอะไรพันกว่าบาท ใช้ได้เป็นปี
อ๋อ
โทรก็กระจุยเน็ตก็กระจาย
มันมันต้องลองด้วยตัวเองลองด้วยตัวเองอ่ะ
ปรากฏมันใช้ได้จริง พี่เลยแบบเอามาวันนี้ไง พี่แบบโหมันโอ้ยว้าวขนาดนี้
อ่ะเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองเลยเดี๋ยวลองเลยมามามา
อ่ะลองเลยดีกว่า อ่า
เขาให้มาสแกน
<chuckles>
คิว อาร์ Code ที่นี่สแกนปั๊บเข้าเว็บ ดี แท็ก สแกนบาร์โค้ดหน้าของซิมเติมเงินพอมาหน้านี้จะให้เลือกอะไรดีบัตรประชาชนหนังสือเดินทางพาสปอร์ตเนี่ยบัตรต่างด้าวหรือใบอนุญาตทำงานหรือ work permit
อืม
อะไรก็ได้สี่อย่างผมเลือกบัตรประชาชนไปพอคุณ ผ่านจากบัตรประชาชนมาได้แล้วเราก็จะมาเจอกับการถ่ายหน้าจริงๆของเรา
อืมอืม
อ่าถ่ายหน้าจริงๆของเรา คราวนี้เขาก็จะให้ใส่ข้อมูลตามบัตรประชาชนนะครับ เราก็ใส่ไปครับ อ่าพอเราใส่บัตรประชาชนเสร็จแล้ว ก็จะมาหน้าข้อกำหนดและเงื่อนไขนะครับ อ่าแล้วก็อ่านครับ อ่านด้วยความเร็วแสงเพราะว่าผมไม่เร็วแสงครับ กดยอมรับครับ ก็กดถัดไป ลงทะเบียนซิมสำเร็จแล้วครับพี่หนึ่งโอ้ยคราวนี้
โอ้โห อะไรมันจะง่ายขนาดนี้
อ่าเริ่มใช้เน็ตไม่อั้นเฮ้ย
อื
จริงๆด้วยเริ่มใช้เน็ตไม่อั้น
ม
ไม่ลดสปีดความเร็วสูงสุด สี่ เมกะบิตอ่าสี่
อื ม
เมกะบิต per second เนี่ยนะ แถมโทรฟรีทุกเครือข่าย ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
อืม
โอ้โทรได้สี่ชั่วโมงเลยนะครับ โทรสูงสุด
อืม
สิบห้า นาที ทั้งในและนอกเครือข่าย
อืม
โอเคเรียบร้อย
อืม
ถึงเวลาตามสัญญาละ
อืม
เช็คสปีด ผมจะใช้การ test speed ผ่านแอป อ่ะ speed test
อืม
อืม speed test go เลย
หุยอ่ะ หุยอ่ะ
เดี๋ยวนะ พี่ นี่มันซิม
เปล่าน้องใช้ Wi-Fi อยู่
โอ้โหยผมลืมปิด Wi-Fi อ่าจะว่าไปแล้ว Wi-Fi เราก็เร็วดีเหมือนกันนะอันอินเทอร์เน็ตจากทุกทางที่เป็นทางอื่นเนี่ย เราปิดก่อน
อืม
เช่น อ่า Wi-Fi
อืมอืม
อ่าปิด Wi-Fi ไปก่อน กด go เลย เห็นไหมครับ ตรงนี้ขึ้น แอล ที อี จาก DTAC นะครับ มันมีการคีโมอะไรทั้งที่ผมก็อยากรู้เหมือนกัน ปั๊บ อ่า เห็นไหมมันจะมีการพุ่งขึ้นไปก่อนนะครับท่านผู้ชม พุ่งขึ้นไปก่อนนิดนึง อ่า
speed นิ่งเลยนะเออ
ก็สามจุดแปดแปด ก็คงเขาคงคุมให้มันสี่
เออ
เป๊ะๆคงไม่ได้หรอกมั้ง
อืม อืม
อืม เพราะว่ามันเป็นตัวนี้จะเป็นสี่เมก อ่า ก็คือ
อืม
สามจุดแปดแปด ละ ก็ตีว่า
อืมเกือบเกือบสี่
อ่ะ เกือบเกือบสี่ ก็คือสี่นั่นแหละ
อ่า อ่าอ่า
อ่า อ่า นี่ครั้งแรกนะครับในการ
อ่า
test เดี๋ยวจะไม่เชื่อนะครับ เอาไปครั้งหนึ่งครับ ก็ สี่เมกก็อย่างที่ผมบอกว่าดู YouTube เอช ดี หนึ่งพันแปดสิบ ได้ ดู Netflix เอช ดี ได้แน่นอน
อืม
เล่นเกมได้
อืม
เพราะจริงๆเล่นเกมเนี่ยไม่ได้ใช้เน็ตความเร็วสูงมาก
อืม
เล่นเกมเนี่ยจะเป็นการใช้
ปิงดูที่ปิงอ่า
ตัว ping latency latency ดีก็
อ่า
ดี เพราะงั้นเกมมาผ่านฉลุยอยู่แล้ว
อ่าปิงแค่ยี่สิบกว่าๆเองน้อยมากน้อยมาก
ใช่ยี่สิบเก้า เอ็ม เอส นะครับ
อ่าน้อยมากอ่า
ดีแทคเขาไม่ได้อ่าแย่นะครับนี่ยี่สิบเก้าครับ
อ่า test สองครั้งเห็นไหมสามจุดแปดแปดเท่าเดิมเลยสัญญาณเสถียรมากนะอย่างเงี้ย
อ่าครับดูถ้าเดิม แสดงว่าโปรนี้คือใช้งานได้จริง
เออ สุดยอด อ่า
หลังจากที่เรา test อ่า speed ไปแล้วว่า
อืม
นี่คือ สามจุดแปดแปด เมกเนี่ยเราจะมาดูว่า สามจุดแปดแปด เมกของ ดี แทค เนี่ยดูอ่า YouTube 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 ได้ไหมครับ
อื
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมเซตความละเอียดก่อนนะครับ
ม
เป็นอ่าเป็นอ่า หนึ่งพันแปดสิบพี
อืม
อ่าว่า หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยไหวไหม
โอ้โห
อ่ะไหวไหมล่ะ
สบายอ่ะลื่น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 
เออไหวไหมล่ะไหวไหมล่ะอ่ะเดี๋ยวเราดูแถบแถบที่เลื่อนนะครับ นำนะครับ แถบนำนะครับอ่ะ
อ่า
งั้นคุณก็สบายแล้วครับ ถ้าคุณชอบดู YouTube
อ่า
ดูทั้งปีทั้งชาติก็ไม่หมด
อ่า
อ่ะสมกับชื่อ Infinity จริงๆ
อ่า อ่า
ประมาณนี้
อืม
อันนี้คือ
YouTube
อ่า YouTube อ่า
Netflix ลอง Netflix ลอง Netflix หน่อย
YouTube โอเค ต่อไปเรามา test Netflix นะเมื่อกี้
อืม
YouTube จะฉลุย
อืมอืม
เขาบอกนะครับว่ายังเป็นซิมเดิมนะครับ ถ้าเกิดใครไม่เชื่อครับ
อืมอืม
คุณก็ต้องเชื่อนะครับว่าเป็นซิมเดิม เราจะเลือกดูสักเรื่องหนึ่ง เอาเป็นหนังดีกว่า เพราะถ้าเกิดเป็นอ่าเป็นหนังเนี่ย จะได้เป็นภาพคนเนี่ย มันจะมี bitrate ที่โหดกว่า เป็นซีรีส์ก็ได้อ่ะอ่ะตุดึงเล
อืม อ่าเร็วด้วยเนียนกิฟอ่า
ยตุดึงเลย ตุดึงเลย
ดูภาพโอ้โห
อ่า skip recap ก่อนนะครับ
น่า คมกริบคมกริบ
อ่ะไหวไหมเรา
คมกริบมาล่ะอ่า
อืมสงสัยกักต้องยกเลิกรายเดือนแล้วครับสงสัย
โอ้ภาพเนียนกริบบอกเลยคำเดียว
สี่เมกก็พอแล้ว
เออเหลือเหลือ
อ่าเหลือเหลือ
อืม
ทีเนี้ย คนใช้อินเทอร์เน็ตทำอยู่อีกไม่กี่อย่างหรอก นั่นคือเล่นเกมพี่
อืม อืม
นี่เพราะนี้เราจะ test กับเกมช่วยอลิสด้วย
อืมอืม
อ่าไม่ใช่ คือเกม อาร์ โอ วี
อ่า
อ่า ลองเปิดดูเลยนะครับว่ามัน test ในเครือข่ายเนี่ย
อืมอืม
เป็นของตัวเกมเองนะ
อืม
มันได้เท่าไหร่
ว้า
งั้นแน่ สามสิบสอง เอ็ม เอส
อ่า
ถือว่าไม่แกว่งเลยนะครับ
น้อยมาก
น่ะสีเขียว สีเขียวแปลว่าสบาย
สุดยอด
อ่า สุดยอด
สุดติ่งกระดิ่งแมว
อ่า ก็คือ ดี แท็ก เขาทำได้ อย่างที่เขาพูดจริงๆนะ
อืม
โอเค
เขาบอกว่าเราจะไม่หยุดพัฒนาอ่า
ใช่อ่า ไม่รู้อะต่อไป ไอเนี้ยมันสี่เมก ต่อไปจะมา
อ่า
test เทอร์โบกัน อ่ะ ต่อไปก็
อืม
ซิมเทอร์โบเมื่อกี้ เดี๋ยวเราจะใส่ซิมเทอร์โบเข้าไป แทนไอซิม
อืม
Infinity เมื่อกี้นี่นะ ว่ามันจะเทอร์โบจริงหรือเปล่า ลงทะเบียนเสร็จแล้ว ลงทะเบียนเสร็จแล้วนะครับนี่
อืม
ต้องมี เอส เอ็ม เอส เข้า เห็นไหมอันแรกคืออันที่ผมลงทะเบียนก่อนหน้านี้ คือเป็น Infinity อันนี้เป็นเบอร์ของเทอร์โบแล้ว เรามา test เลยครับซิมเทพเทอร์โบ อ่ะ
จัดไป
หนึ่ง สอง สาม ไป Connecting people ปี๊ดเลย อืมนั่นไงเรา
อ
โอ้ยเทอร์โบก็คือ
ืม
ยี่สิบ เมก
อืม
อ่า อัพโหลด เจ็ด เมกอ่าตอนนี้อาจจะ
อืม
ยุ่งหน่อย เพราะตัวนี้เป็นช่วง prime time นะ หกโมงห้าสิบสี่นาที
อืม
แต่เท่านี้ไม่พอนะพี่แต่กักว่าเราไป test speed ให้คนดูดูข้างนอกเลยดีกว่าว่าเน็ตเนี่ยจะเร็วเหมือนที่เรา test ในสตูดิโอไหม
อ่า
ไปพี่ ไป let's go วันนี้เราอยู่ที่ บี เอส สะพานตากสินแล้วครับ มาดูกันว่า ดี แท็ก Turbo จะทำความเร็วได้เหมือนอย่างในสตูดิโอหรือเปล่า โอ้โห นี่มันยิ่งกว่าในสตูดิโอเราประมาณ หก เท่า หนึ่งร้อยห้าสิบ เมกครับ นอกจากที่สถานี บี ที เอส สะพานตากสินแล้ว เรายังไปทดสอบอินเทอร์เน็ตให้เพื่อนๆดูอีก ห้า ที่ได้แก่สถานี บี ที เอส ช่องนนทรี บี ที เอส สยาม บี ที เอส หมอชิต บี ที เอส อนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ และ บี ที เอส มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ส่วนความเร็วเพื่อนๆดูได้ในคลิปเลยครับ ก็ test เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทั้ง Turbo ทั้ง
อืมอืม
Infinity ก็คือทำได้อย่างที่เขาเขียนไว้ที่หน้าตรงนี้จริงๆ แล้วก็ลงทะเบียนไม่ยากด้วย
อืม
เนี่ย
อืม
เลยอยากเปลี่ยนเลย
อืม
ก็คือตอนนี้ซื้อ
อืม
อยากได้ ส่วน Turbo เนี่ย ขนาด Infinity ทำได้ขนาดนี้ Turbo ก็ไม่ต้องพูดถึง
อืมมันแรงกว่ากันเยอะอืม
ใช่ เพราะงั้นซื้อที่ไหนครับ อยากได้แล้วเนี่ยใจร้อนแล้วเนี่ย
อืม ตัวนี้นะมีอยู่ที่ร้านอรอเทค
ทำไมต้องเป็นร้านนี้มันก็ก็เห็นโหเพียบเลย
ที่ไปเจอมา
ไอซิมเน็ตเร็วราคาสุดคุ้มที่ใครครับก็ใช้กันแบบเนี้ย
อ่า อ่า
อย่างที่พี่บอกเนี่ย
คือตัวเนี้ยมันเป็น Exclusive เลยของร้านนี้พี่ไป search มาเยอะซิมที่มีโปรดีขนาดเนี้ยมีที่นี่ที่เดียว
ก็คือสเปคแบบเนี้ย
ที่เดียวเลย
เขาเขาน่าจะมีช่องทางเยอะอยู่เนาะเพราะว่า
ใช่เขามี Shopee มี Lazada มี
เออ
Facebook เดี๋ยวเราทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างให้
อ๋อ เดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นมือถือ หรือจะเป็น
อืม
gadget หรือจะเป็นอะไรก็ตามที่มันน่าสนใจเราจะเอามาให้รีวิวอีกครั้งนะอย่าลืมติดตามเราไว้นะครับ
อืม แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้กับช่องเราเนาะแล้วก็อย่าลืมไปติดตามข่าวนะบน
นะ
Facebook เคราแพะนะครับผม
อ่า ก็วันนี้ขอลาไปก่อนคร
ทีนี้ ครับผมัสวัสดีครัับ
บสวัสดีคร บบ๊ายบายการที่จะเอาซิมการ์ดออกมาในมือถือรุ่นใหม่เนี่ยมันเป็นศาสตร์อย่างหนึ่ง
อืม
ศาสตร์ที่ว่าเนี่ยคือการเราต้องดูดีว่าเนี่ยคือถาดซิมจริงๆ
อืม
อืมไม่ใช่เป็นรูใหม่อ่าถ้าจี้ไปโบ๊ะเรียบร้อยครับเข้าศูนย์
<laughs>
อ่าพอกาดถาดซิมออกมาแล้วครับนี่เห็นไหมครับอย่างที่พี่หนึ่งบอกจริงด้วยเนี่ยเป็นการแก้ไขปัญหา
อืม
ง่ายๆมีสองซิม